ก็บริษัท BKA นะครับรูปแบบธุรกิจของเราเนี่ยนะครับเราเป็นธุรกิจการ ให้บริการนะครับซื้อขายบ้านมือสองอย่างครบวงจรนะครับโดย สำหรับท่านผู้ที่ต้องการอยากจะขายบ้านเนี่ยนะครับเราเนี่ยจะเข้าไปรับฝากบ้านพร้อมกับให้บริการซ่อมให้นะครับอย่างครบวงจรซ่อมให้เสร็จเราก็จะหาลูกค้าให้ด้วยนะฮะแล้วหลังจากนั้นเมื่อ กระบวนการในการซ่อมเสร็จหาลูกค้าเสร็จนะครับผู้ขายบ้านเนี่ยก็จะโอนกรรมสิทธิ์นะครับจากเจ้าของบ้านไปยังผู้ซื้อนะครับนี่เป็นรูปแบบการทำงานของเรานะครับนั้นรูปแบบธุรกิจของเราเนี่ยจะไม่ได้เป็นการลงทุนซื้อบ้านมาทั้งหลังนะครับเราจะเข้าไปเพียงเข้าไปลงทุนซ่อมให้นะครับแล้วก็วางเงินประกันบางส่วนนั้นรูปแบบธุรกิจเราที่เรียกว่าบ้านแต่งหรือ flipping เนี่ยจึงเป็นรูปแบบธุรกิจที่ลงทุนน้อยแต่ได้ผลตอบแทนสูงนะครับนั่นคือเหตุผลที่เราเติบโตมาได้จากเงินทุนก้อนเล็กๆเมื่อหลายสิบปีก่อนจนมาถึงวันนี้จนวันที่เรามีความพร้อมที่จะนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เพื่อก้าวสู่ความยั่งยืน ของผู้ถือหุ้นทุกๆท่านนะครับรูปแบบธุรกิจหลักของเราเป็นรูปแบบธุรกิจ flipping ซึ่งคิดเป็น 80% ของธุรกิจของเรานะครับสำหรับรูปแบบอื่นๆเนี่ยก็เราก็ยังคงให้บริการด้วยอย่างครบวงจรนะฮะสำหรับรูปแบบที่เรียกว่าบ้านฝากคือรูปแบบของธุรกิจที่ลูกค้าเนี่ยหากว่าบ้านมีความพร้อมอยู่พร้อมใช้อยู่แล้วนะครับเราก็จะช่วยทำการตลาดและขายให้อย่างครบวงจรนะครับก็เรียกว่าบ้านฝากและสุดท้ายท่านที่ต้องการขายบ้านผ่านให้เราเลยนะครับขายบ้านมาให้เราเลยเราก็ยินดีเราก็รับตัดซื้อเข้ามาเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเราก็เรียกว่าบ้านตัดนะครับสำหรับการเติบโตในครั้งนี้เงินทุนที่ได้ในครั้งนี้จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกจะเป็นส่วนที่ใช้ในเงินทุนหมุนเวียนของบริษัทซึ่งบริษัทมีความมุ่งหมายนะครับที่จะขยาย portfolio เข้าสู่พื้นที่กรุงเทพชั้นในซึ่งเป็นพื้นที่กรุงเทพที่มีแรงซื้อสูงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มลูกค้าที่เราให้ความสนใจที่จะเข้าไปให้บริการในกลุ่ม flipping ก็คือกลุ่มลูกค้าบริษัทหลักบริษัท AMC หรือบริษัทบริหารสินทรัพย์ต่างๆซึ่งปัจจุบันมี NPA รอค้างรอการ เข้าไป renovate เข้าไปซ่อมแซมเพื่อขายอยู่เป็นจำนวนมากผมเชื่อว่าส่วนตรงนี้ยังมีอีกเป็นหลายแสนล้านนะครับเราเชื่อว่าถ้าเราได้สามารถเข้าไปให้บริการกลุ่มลูกค้ากลุ่ม AMC ตัวนี้นะครับเราจะสามารถเติบโตได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับและนั่นคือทิศทางของบริษัทที่จะไปในขณะอีกส่วนหนึ่งก็คือ เรายังขอ ใน filing นะครับ เงินทุนอีก 20 ล้านเราเตรียมไว้เพื่อพัฒนาธุรกิจ Property Tech นะครับเราตั้งใจจะสร้างแพลตฟอร์มตัวกลางซึ่งเป็นแพลตฟอร์มอัจฉริยะที่ใช้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายนะฮะซึ่งแพลตฟอร์มของเราเนี่ยก็จะมีการให้บริการถามต่างๆด้วยระบบอัจฉริยะหรือ AI ในขณะเดียวกันก็จะมีความสามารถในการให้ดูภาพบ้านได้แบบ Virtual Reality นะครับเพื่อสร้างความสะดวกขึ้นได้อีกระดับหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการอยากจะซื้ออยากจะขายบ้านนะครับเราก็จะเตรียมแพลตฟอร์มไว้ให้และนี่คือรูปแบบของทิศทางของหลัง IPO เงินที่เราได้เราจะไปทำใน2ส่วนนี้เป็นสำคัญเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนครับผมเชื่อว่าเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นจะกระทบธุรกิจในแง่มุมที่ดีขึ้นนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นปัจจัยที่บวกมากๆเลยนะครับเพราะว่า main หลักของธุรกิจของเราเนี่ยนะครับเราทำบ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวแนวราบเป็นหลัก โดยเฉพาะบ้านเดี่ยวในระดับราคา 5-7 ล้านนี่เป็นบ้านเดี่ยว กลุ่มบ้านเดี่ยวที่ยังมีdemand รอซื้ออยู่เป็นจำนวนมาก ในขณะที่supply มือหนึ่งเนี่ยไม่แทบหาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราเชื่อว่าแผนการแผ่นดินไหวเนี่ยจะสร้าง อาจจะมีแรงซื้อของกลุ่มคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อคอนโดเนี่ยนะครับหรือแนวสูงอาจจะเปลี่ยนใจนะครับมาซื้อแนวราบของเรานะครับก็สังเกตได้จากในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จำนวนคนที่เข้ามาดูมาชมบ้านก็มีจำนวนเยอะขึ้น อย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวครับ เชื่อว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลดีกับเราอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวครับถ้าผมตีว่าเรามีsupply มือสอง ในท้องตลาดนะครับอยู่เป็นแบบสมมุติ 200,000 กว่าหน่วยนะครับปีนึงเนี่ยของ BKA เนี่ยเราขายอยู่ประมาณแค่หลัก ผมว่าอาจจะ0จุดไม่ถึง 1%ด้วยซ้ำทุกวันนี้ครับ ต้องบอกว่าเราเป็นผู้เล่นที่กิน Market Share น้อยมากๆ เพราะนั้นเนี่ยยังมี Market Size ที่ใหญ่มากๆ ที่จะพร้อมที่จะทำให้เราเติบโตนะครับเพราะว่าเราขายอยู่ปีละหลักร้อยเอง ก็ต้องเรียนว่าธุรกิจนี้มีคนมาทำไหมนะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็น ผู้เล่นรายย่อยนะครับซึ่งผู้เล่นรายย่อยส่วนใหญ่ที่นิยมทำเนี่ยก็จะทำบ้านทาวน์เฮาส์ในราคาไม่แพงในพื้นที่ที่ค่อนข้างออกไปนอกเมืองนิดนึงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ชนกับยุทธศาสตร์ของเรา เพราะเราเนี่ยเน้นทำบ้านเดี่ยวในระดับราคา 5-7 ล้าน ซึ่งทุกวันนี้ยังไม่มีผู้เล่น โดยเฉพาะเราเน้นบ้านเดี่ยวในเมืองในทำเลที่ดีด้วย อย่างตัวนี้ เท่าที่ดูยังไม่มีผู้เล่นที่ทำธุรกิจเป็นอุตสาหกรรมเหมือนเรานะครับ แต่ถ้าจะมีก็จะมีรายย่อยนะครับ ที่จะทำหลังสองหลังอะไร ก็เราคิดว่าตลาดมันใหญ่มากๆ จนกระทั่งต่างคนต่างทำได้ แทบจะไม่มีโอกาสที่จะโดนกันเลย นะครับ ผมว่าใน 10 ปีนี้โอกาสที่จะมาโดนกันยาก เพราะว่า supply ยังมีเยอะมากครับผม เรามุ่งหมายการเติบโตนะครับ เราตั้งใจที่จะเติบโตอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ก็สำหรับเงินที่เราได้มาเนี่ยเราก็มีความมุ่งหวังที่จะเติบโตให้อย่างน้อยก็ต้องเติบโตมากกว่าตลาดนะครับ ส่วนตัวเลขการเติบโตที่เป็นตัวเลขเดี๋ยวขอหลังเทรดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราค่อย ก็เดี๋ยวเรื่องตัวเลขที่แม่นๆ เดี๋ยวขอหลังเทรดสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้พอดีเรื่องอะไรนอก filing อาจจะพูดไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็อย่างนี้ครับเรื่องล็อกหุ้นนะครับตามสัดส่วนของตลาดหลักทรัพย์นะครับจะให้เราล็อกหุ้นที่ 55% นะครับแต่ว่าพวกเราไม่ได้ล็อก 55%เราล็อกไปเยอะกว่านั้น เราล็อกไปถึง 87% นะครับหุ้น 100%เนี่ยถ้าเอาตามเกณฑ์ตลาดหลักทรัพย์คือล็อก 55%ก็ถือว่าโอเคละตอนนี้เพื่อสร้างความมั่นใจกับนักลงทุนว่าผู้ถือหุ้นเก่าเนี่ยนะครับจะไม่ขายหุ้นออกมานะครับเพราะนั้นเนี่ยเรา ทั้งหมดเนี่ยมีการล็อกหุ้นเพิ่มโดยที่เรียกว่าล็อกโดยสมัครใจนะครับคือล็อกไปถึง 87%ด้วยกันนะครับ
เหุ้น BKA นะคะหรือว่าบางกอก แอสเซท อินเตอร์กรุ๊ป นะคะก็ เตรียมที่จะเสนอขายหุ้น IPO ในวันที่ 8 9 และ 10 เมษายนนี้นะคะในราคาเสนอขายหุ้นละ 1.80 บาทนะคะซึ่งก็คิดเป็น PE เพียงแค่ 10 เท่าเท่านั้นนะคะซึ่ง PE 10 เท่านี้เนี่ยก็ discount มาจาก Market นะคะ ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะซึ่ง ตรงแผนการที่จะนำ BKA เข้าจดทะเบียนใน MAI เนี่ยค่ะก็คาดว่าจะเริ่ม First Day Trade นะคะได้ประมาณวันที่ 22 เมษายนนะคะก็ บริษัทจะระดมทุนได้ก็นำไปขยายธุรกิจนะคะพร้อมที่จะเอาไปใช้ลงทุนทำธุรกิจ Flipping ต่อนะคะซึ่งก็มีโอกาสที่รออยู่อย่างมากนะคะแล้วก็มีแผนการที่จะนำความเชี่ยวชาญของเขาในฐานะวิศวกรแล้วก็ทีมงานอีก100ชีวิตเนี่ยค่ะไปขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งก็ภาพลักษณ์ของเขาหลังจากที่ได้เข้าจดทะเบียนแล้วเนี่ยค่ะ BKA ก็จะเป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความไว้วางใจมากยิ่งขึ้นนะคะสามารถเข้าไปขยายธุรกิจบ้านมือสองในฐานะผู้นำอันดับหนึ่งของวงการได้ต่อไปค่ะในเรื่องของการ Lock Up หุ้นเนี่ยค่ะก็นอกเหนือจากส่วนของ Silent Period ตามเกณฑ์แล้วเนี่ยนะคะตัวกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมนะคะก็จะยินดีที่จะ Lock Up หุ้นต่อเนื่องไปอีก 3 เดือนนะคะเลยทำให้หุ้นที่จะมากระจายหรือว่า หมุนเวียนซื้อขายจริงๆเนี่ยถูกล็อกไปแล้วนะคะทั้งหมดเนี่ย80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะจึงจะเหลือหมุนเวียนจริงๆเนี่ยไม่ถึง 20% ค่ะก็จะทำให้ราคาเนี่ยมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ธุรกิจของ BKA นะคะเขาเป็นผู้ให้บริการนะคะหลักๆแล้วนะคะ70%ของรายได้เนี่ยจะมาจากการที่เขาเป็นผู้ให้บริการนำทำสัญญากับลูกค้านำบ้านที่เป็นบ้านมือสองเนี่ยค่ะมาแล้วก็ปรับปรุงตกแต่งแล้วก็ขายเพราะฉะนั้นเนี่ย BKA ไม่ได้ต้องนำเงินไปลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์แต่นำไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาตกแต่งให้ดีขึ้นแล้วก็ขายเลยดังนั้นเนี่ยถ้ามองในแง่ของศักยภาพในการนำเงินทุนไปหมุนรอบเพื่อที่จะสร้างกำไรเนี่ยเขาจะทำได้ดีกว่าผู้ประกอบการที่เป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพราะเขาไม่ต้องซื้อที่ดินไม่ต้องซื้อสิ่งปลูกสร้างนะคะไม่ต้องลงทุนบ้านทั้งหลังแต่ลงทุนเฉพาะงบประมาณในการตกแต่งต่อเติมเท่านั้นเองซึ่งแต่ละหลังนะคะสมมุติว่าบ้านที่ขายเนี่ยราคา 5-7 ล้านเนี่ยเขาจะใช้เงินเพียงแค่ล้านกว่าบาทเท่านั้นเองและสร้างผลตอบแทนในระดับราคาประมาณสักหลังละ หลายๆแสนตั้งแต่ 700,000 จนกระทั่งถึงหลักล้าน 2 ล้านเป็นต้นไปนะคะเพราะงั้นถ้ามองในแง่ของผลตอบแทนเนี่ยหรือความคล่องตัวนะคะถือได้ว่าเป็นบริษัทที่จิ๋วแต่สามารถสร้างผลตอบแทนในระดับสูงได้ค่ะ จากการที่เขา เป็นผู้นำในตัวธุรกิจปรับปรุงบ้านมือสองเพื่อขายเนี่ยค่ะมันทำให้เขามีโอกาสนะคะแทรกเข้ามาในช่วงที่สภาวะเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้แข็งแรงมากนักนะคะดังนั้นคนที่มีความประสงค์จะซื้อบ้านนะคะแล้วยึดติดกับทำเลที่ดีๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ลงทุนสูงๆแต่ว่ามาเลือกใช้บริการของ BKA นะคะแล้วก็สามารถที่จะได้บ้านที่มีคุณภาพดีไม่ด้อยไปกว่าบ้านมือหนึ่งนะคะในราคาที่สมเหตุสมผลเป็นอย่างมากนะคะซึ่งกลุ่มเหล่านี้เนี่ยมีอยู่อีกเป็นจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เขาจับ target group ของลูกค้าในกลุ่มระดับ B นะคะระดับกลางนะคะในระดับราคาบ้านประมาณ 5-7 ล้านเนี่ยค่ะ บวกขึ้นไปซึ่งมี margin ที่สูงขึ้นนะคะทำให้เขามีศักยภาพในการสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้นไปอีกค่ะ จึงเป็นบริษัทที่มีความน่าสนใจลงทุนอย่างมากในช่วงสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยค่ะ